Every Day with God Podcast ใช้เวลาประจำวันเพื่อการเติบโตและลงลึกในพระเจ้า อ่านพระคัมภีร์ในหนึ่งปีกับนิกกี้และพิพา กัมเบล โดยพันธกิจ Alpha International ประจำวันพุธที่ 30 กรกฎาคม 2025 วันที่ 211 เป็นพลเมืองดีอย่างไร ข้อพระคัมภีร์ประจำวัน สดุดีบทที่ 89 ข้อที่ 38 ถึง 45 1 พงศาวดารบทที่ 7 ข้อที่ 1 ถึงบทที่ 9 ข้อที่ 1 และในโรมบทที่ 13 ข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 14 เมื่อเราใช้ชีวิตอยู่ในสังคมที่ดำเนินไปภายใต้การปกครองของรัฐ อาจมีคำถามหลายอย่างขึ้นมาในใจ เช่น เราควรมีท่าทีต่อผู้มีอำนาจทางการเมืองอย่างไร เราควรมองรัฐบาลและผู้บริหารบ้านเมืองด้วยมุมมองแบบไหน ในแง่ของหน้าที่พลเมือง เช่น การชำระภาษี เราจำเป็นต้องปฏิบัติตามจริงหรือ และถ้ารูปแบบการปกครองนั้นเต็มไปด้วยความอธรรมล่ะ หากเราต้องตกอยู่ภายใต้ผู้นำเผด็จการ อย่างฮิตเลอร์หรือสตาลิน เรายังควรเชื่อฟังและยอมจำนนต่ออำนาจของพวกเขาหรือไม่ ในโรมบทที่ 13 ข้อที่ 1 เปาโลเขียนว่า จงเป็นพลเมืองดี ทุกคนจงยอมอยู่ใต้บรรดาผู้ที่มีอำนาจปกครอง เพราะว่าไม่มีอำนาจใดเลยที่มิได้มาจากพระเจ้า และผู้ที่มีอำนาจนั้นก็ได้รับการแต่งตั้งจากพระเจ้า นี่คงเป็นแนวคิดที่ค่อนข้างสุดโต่งสำหรับผู้เชื่อในยุคแรกของเปาโล ผู้คนในสมัยนั้นนมัสการจักรพรรดิโรมเสมือนเป็นพระเจ้า แต่เปาโลกลับบอกให้พวกเขาติดตามพระเยซูในฐานะกษัตริย์ และยังคงยอมจำนนต่ออำนาจโรมอีกด้วย คำสอนในโรมบทที่ 13 ต้องพิจารณาควบคู่กับวิวรณ์บทที่ 13 ซึ่งถูกเขียนขึ้นในช่วงเวลาที่คริสเตียนถูกข่มเหงภายใต้จักรพรรดิโดมิเชียน บางคนในยุคนั้นมองว่าจักรพรรดิเป็นพันธมิตรกับซาตานที่ปรากฏตัวเป็นพญานาคสีแดง ซึ่งได้มอบอำนาจให้กับรัฐ ซึ่งเป็นเหมือนสัตว์ร้ายที่โผล่ขึ้นมาจากทะเล หลายคนเชื่อว่าการปกครองใดๆ อาจถูกครอบงำด้วยอำนาจปีศาจก็เป็นได้ สิ่งที่บันทึกไว้ในทั้งโรมบทที่ 13 และวิวรณ์บทที่ 13 ล้วนเป็นความจริง ในโลกนี้มีทั้งการปกครองที่ดีและไม่ดี แม้ในการปกครองที่ดีก็อาจมีด้านที่ไม่ดีได้เช่นกัน ดังที่ออสการ์ คูลแมน นักศาสนวิทยาชาวฝรั่งเศสกล่าวไว้ว่า ไม่ว่ารัฐจะอยู่ในขอบเขตที่เหมาะสม หรือละเมิดขอบเขตนั้น ก็จะมีคริสเตียนบางคนที่เรียกรัฐนั้นว่าเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้า ขณะที่คริสเตียนบางคนกลับเรียกรัฐเดียวกันนั้นว่าเครื่องมือของมาร ในสดุดีบทที่ 89 เราเห็นภาพของอิสราเอลที่เป็นรัฐเทวาธิปไตย การปกครองทางโลกและศาสนาผูกพันกันอย่างแยกไม่ออก ผู้นำที่ได้รับการเจิมของพระเจ้า ก็คือผู้ที่สวมมงกุฎและนั่งบนบัลลังก์ กษัตริย์ในพันธสัญญาเดิมถือว่าได้รับการเจิมจากพระเจ้า กระนั้นหลายคนก็ทำบาปและไม่ซื่อสัตย์ต่อพระเจ้า ผู้เขียนสดุดีบันทึกว่า แต่พระองค์ทรงทอดทิ้งและได้ปฏิเสธ พระองค์ทรงพระพิโรธต่อผู้ที่พระองค์ทรงเจิมไว้ เราอยู่ในช่วงเวลาระหว่างการเสด็จมาครั้งแรก และการเสด็จกลับมาครั้งที่สองของพระเยซู เมื่อพระองค์เสด็จกลับมา พระองค์จะทรงปกครองตลอดไป แต่ในระหว่างนี้ เรายังต้องการการปกครองโดยมนุษย์ ใน1เปโตรบทที่2ข้อที่13 เปโตรกล่าวว่า พวกท่านจงยอมเชื่อฟังผู้มีสิทธิอำนาจ เพราะเห็นแก่องค์พระผู้เป็นเจ้า ไม่ว่าผู้นั้นจะเป็นจักรพรรดิผู้มีอำนาจ อำนาจของรัฐบาลเป็นเพียงสถาบันของมนุษย์ มนุษย์ไม่ได้คิดค้นระบบนี้ขึ้นโดยอิสระจากพระเจ้า กลับกันสถาบันของมนุษย์ต่างหากที่ดำรงอยู่ใต้ตามที่พระเจ้าทรงอนุญาตให้เกิดขึ้น ในโรมบทที่ 13 เปาโลสอนหลักการพื้นฐานว่าเราควรเชื่อฟังอำนาจปกครอง ทั้งระดับชาติและระดับท้องถิ่น เพราะสิ่งเหล่านี้มาจากการสถาปนาของพระเจ้า การไม่เชื่อฟังจึงนำไปสู่ผลลัพธ์ทั้งทางกฎหมายและมโนธรรม เพราะผู้ครอบครองนั้นไม่น่ากลัวสำหรับคนที่ทำความดี แต่ว่าน่ากลัวสำหรับคนที่ทำความชั่ว เปาโลยังแยกแยะชัดเจนระหว่างศีลธรรมส่วนบุคคลกับการบังคับใช้กฎหมายโดยอำนาจรัฐ ในเรื่องศีลธรรมส่วนบุคคล เปาโลย้ำคำสอนของพระเยซู คือไม่ตอบโต้ และหันแก้มอีกข้างให้กับฝ่ายตรงข้าม แต่ในเรื่องของผู้มีอำนาจปกครอง เปาโลกล่าวว่า พวกเขาคือผู้รับใช้ของพระเจ้าที่สามารถนำการลงโทษมาสู่คนที่ทำผิดได้ ในพระธรรมพงศาวดาร ผู้เขียนสรุปลำดับวงตระกูลโดยกล่าวถึงซาอูล ซึ่งเป็นตัวอย่างของผู้นำที่เริ่มต้นดี แต่จบลงด้วยการเป็นผู้นำที่ไม่ดี ซาอูลกลายเป็นตัวอย่างของการปกครองแบบที่กล่าวถึงในวิวรณ์บทที่ 13 แต่ถึงกระนั้น ดาวิดก็พยายามอย่างสุดความสามารถ ที่จะยังคงจงรักภักดี และอยู่ใต้อำนาจของซาอูล ลองใช้เวลาสักครู่ในวันนี้ เพื่อใคร่ครวญดูว่า คุณเคยมีประสบการณ์กับการต้องอยู่ภายใต้การปกครอง ที่คุณคิดว่าไม่เป็นธรรม หรืออาจจะชั่วร้ายหรือไม่ และคุณรู้สึกอย่างไร จากคำสอนของเปาโลที่บอกให้เรายอมรับอำนาจที่มีอยู่ เพราะไม่มีอำนาจใด ที่จะถูกสถาปนาได้หากพระเจ้าไม่ทรงอนุญาต คุณจะแสดงออกเป็นการเชื่อฟังอย่างไร แม้ในสถานการณ์ที่ยากลำบาก ให้เราอธิษฐานด้วยกันค่ะ พระเจ้าที่รัก เราขอบคุณพระองค์ที่ทรงประทานการปกครองของมนุษย์ระหว่างรอการเสด็จกลับมาของพระเยซู ขอทรงช่วยให้เราดำเนินชีวิตเป็นพลเมืองดี มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อผู้มีอำนาจเหนือเรา ช่วยให้เรายอมจำนนด้วยความเต็มใจ แม้เมื่อไม่เห็นด้วย และประทานปัญญาให้เรารู้ว่าเมื่อใดที่ถึงขีดจำกัดของอำนาจนั้น เราอธิษฐานในพระนามพระเยซู เอเมน หากต้องการอ่านบทอธิบายเพิ่มเติมสำหรับข้อพระคัมภีร์ทั้ง 3 ส่วน ได้แก่ ปัญญานิพนธ์ พันธสัญญาใหม่ และพันธสัญญาเดิม ท่านสามารถศึกษาร่วมกับพวกเราได้ที่ลิงก์ในคำอธิบายใต้คลิป Every Day with God หวังเป็นอย่างยิ่งว่า การเดินทางตลอดทั้งปีนี้ จะช่วยทุกท่านให้เติบโตและลงลึกในพระเจ้ามากขึ้นในทุกวัน ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ